ไบเบิลครับ หนูเลิกเป็นเพื่อนกับทอยได้ไหม ถือว่าพี่ขอ ไบเบิลเป็นคนดีใช่ไหมลูก
ทอยเหมาะที่จะเป็นลูกของพ่อไบเบิลมากกว่าซะอีก จิตมากสงสารไบเบิล ชอบทอยนะผู้ชายร้ายๆเย้
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พวกเรา
ศักดินาวิทยาลั
ศักดินาวิทยาลัย
วิทยาลัย
ย
ผมไดมอนด์นารกรครับ
สวัสดีครับทัศน์จันหยงมาศ
ผมซีปรัตกรขยานันท์ครับ
ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านคอมเมนต์การ feedback ของละครของพวกเรานะครับ ว่าทุกคนเนี่ยจะมี feedback กันยังไงโหผมได้ข่าวว่าคุณเนี่ยตัวตึงเลยนะใน X เนี่ย
อยู่แล้วอยู่แล้วทอย
ตัวตึงเลยนะ แล้วแต่คุณน่าสงสารมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
ผมได้ข่าวครับครับ
ส่วนคุณเป็นคนดีมาก
คือทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงต้องนั่งตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องนั่งตรงกลางเพราะว่าไม่ให้สองคนนี้ตีกัน
เขาเอ็นดูไง
เอ็นดูเหรอ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
<laughs> เฮ้ยเอ็นดูคนละแบบไง
แบบเพิ่งรู้ว่าเป็นอย่างนี้เหรอ
อ่า
เราเอ็นดูคนละแบบเรามาอ่านคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่า ไบเบิลครับ หนูเลิกเป็นเพื่อนกับทอยได้ไหม ถือว่าพี่ขอ
เฮ้ยคุณเป็นเพื่อนคนเดียวของผมเลยนะ
เพื่อนต้นโอ๊กดีกว่ามา
อะไรอะไรอะไรคุณอะไรอ่ะไม่ใช่ แบบ
ดูแค่นี้ก็ชัดเจน ผมเรียกร้องสิทธิ์
ต้องอยู่ตรงนี้ไง
ไม่ก็ไอ้นี่ไปเบิ้ลกับทอยมันนี่ไงมันแบบรู้ไส้รู้พุงกันใช่
เข้าใจ
แล้วผมไม่
ระดับเดียวกันไทยน้ำเงินอย่างงี้ไงไทยฟ้าก็
นั่นแหละครับคุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกันครับว่าคนอย่างนี้เราจะเก็บเอาไว้ในสังคมทำไม
เฮ้ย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 
เราเล่นเราเล่นเราเล่นครับ
มา ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยชอบทอยนะผู้ชายร้ายๆก็บอกแล้วทอยมันแบดทอยมันหล่อธงเขียวธงเขียวนะทุกคน
สงสารน้องต้นโฮกว่ะ
ต้นโอ๊กต้นโอ๊ก
ต้นโอ๊ก สงสารน้องต้นโอ๊กว่ะ
เอ้ย
ใช่ไหม WA
ใช่
ว่ะ
ว่า
สงสารต่อไปครับ <laughs> ผมก็สงสารน้องเหมือนกันครับสงสารที่ต้องมาเจอกับคนที่บ้าอำนาจแล้วก็ใช้ชีวิตแบบกดขี่คนอื่น
คุณน่ะ
โดนคนที่ตัวอย่างกับยีราฟมาไล่ตบบางที่ผมต้องต้นโอ๊กตัวแค่นั้นนะครับผมขอใช้สิทธิ์เรียกร้องของสังคมกับ
เอ้ย
เฮ้ย
ไบเบิลช่วยผมด้วย
เดี๋ยวไว้เจอกัน
ก็คอมเมนต์ต่อไปนะฮะทอยเหมาะที่จะเป็นลูกของพ่อไบเบิลมากกว่าซะอีกจิตมากสงสารไบเบิลก็อยากจะบอกว่าไม่รู้ทุกคนรู้หรือเปล่าแต่ว่าตัวทอยเนี่ยเห็นพ่อไบเบิลเป็นไอดอลอย่างนี้เพราะว่าเนี่ยที่เขาบอกไงพ่อเจ๋งอะ
เอ้
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าทุกคนเห็นว่าพ่อผมอะเจ้าสัวนะเจ้าสัวโกศินทร์เป็นยังไงเนี่ยทุกคนจะขนลุกนะครับผมรอติดตามนะครับ
ย ครับครับ โอ ทอยมันโตมาใครเลี้ยงวะทำไมเป็นคนแบบนี้และต้นโอ๊กไปยอมเขาอะไรขนาดนั้นชอหอและลูกเอ้ย
มันมีเหตุผล
อุ้ย
เอ้ย
มันไม่ใช่เพิ่งมายอม
อุ้ย
อะไรพูดได้แค่นี้ดีกว่าไปดูเอารับรองว่าเป็นไม้เด็ด
ไม้เด็ดเลยเหรอ
อุ้ย
ไม้เด็ดเลย
ว้าว
พูดได้ไหมเนี่ยก็โตมากับพ่อที่ใช้ความรุนแรงเนอะ
เออ
แล้วก็อยู่กับพ่อก็ตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อยก็เลยต้องมาตัวใหญ่มาลงกับสักคนหนึ่งแล้วก็ต้นโอ๊คก็เดินผ่านแถวนี้พอดีอะไรอย่างนี้ก็เลยอาจจะโดนไปบ้าง
ไม่บ้างอ่ะ เยอะอ่ะ
<laughs>
ไบเบิลเป็นคนดีใช่ไหมลูกป้าใจไม่ค่อยดีเลยเป็นคนดีแหละ
Yeah.
เป็นคนดีแหละ
Yeah.
อืม โอ้ยสั่งให้ฆ่าคนก็ฆ่าต้นโอ๊กมันยอมทอยอะไรขนาดนั้นฮะ
เอออะไรวะต้นโอ๊คฮะ
มันยอมอะไรขนาดนั้นวะ
คือผมจะพูดได้จริงๆว่าตัวเรื่องในตัวละครของโอ๊คครับต้นโอ๊คเป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกในการคิด แล้วก็ไม่มีทางเลือกในชีวิตพี่ลองคิดดูว่าแม่เราไปอยู่ในบ้านใหม่แล้วเป็นแบบลูกเก็บเข้ามาครับแล้วแม่เราก็ไม่ดีด้วยเป็นเหมือนเมียคนใช้อะครับ feel นั้นเลยแล้วเราแบบโดนสั่งโดนสอนมาตลอดว่าแบบอย่าไปหือไปอือกับเขามากเราไม่มีทางเลือกนะลูกเดี๋ยวชีวิตเราจะดีขึ้นกว่านี้ต้นโอ๊คไม่คิดอะไรเลยทำไปก่อนเพราะว่าแบบไม่อยากมีปัญหาครับ เย้ จบแล้วนะครับผมสำหรับโพสต์มาตอบไป
ครับผม
ฝากติดตามศักดินาวิทยาลัยด้วยนะครับผมเรื่องหลายปมหลายอย่างหลายเยอะหลายแยะครับผม
เป็นกำลังใจให้ตัวทอยด้วยรู้สึกว่าตัวทอยเนี่ยยิ่งดูนะทุกคนจะยิ่งเริ่มเข้าใจมันเรื่อยๆเกลียดทอยได้นะครับแต่ว่ารักทัศน์หน่อยนะครับผม
อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ตัวไบเบิลนะครับแล้วก็ทุกคนน่าจะเห็นว่าทุกตัวละครเขาก็มีเรื่องราวชีวิตของเขาอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนไปติดตามด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับศักดินาวิทยาลัยครับ
ทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่ง ดูย้อนหลังที่วันดีครับผม